90กิโลหมายอว่าน้ำหนักลงอยู่1ากิโลต่อสองเดือนงัวกำลังสีออกแรง เมอนออกแรงนะักนอนลำทางโหได้ยินเสียงไก่ยังขันอยู่เนาะหมูปันหมูปันคว,ยวนายส่วนเจ้าชายเิทธฐาแข่งอัตปือ แมลนออกกับรงกายในเช้าๆอันนี้มันเจ้าไซสิธาคูสร้างสร้างคููใจสร้างศึกจะไปขอพรอนะนั้เพื่อนในเช้าๆมนนี่วังว่าเพื่อนคงจะตื่นแล้ว ได้ยินว่าเสียงไก่มันกับบริเวณแบมันบุกคับวันนบบไดเห็นว่ามันแจ้งนะห้าโมงห้าโมงปลายแล้ว,ลวจะขึ้นทางงนาแล้ว <c oughs> เสียงรถรถแลนดงข่างข้าง แล่นออกกำลังกายอันนี้ก็มอส่งแก่ปานอันนั้นรดบนทุกอากาศดีวันนี้ฝนตกป้ายอันวางสีละลึกการก่อสร้างคนนึงโครงการก่อสร้างอนุสาวรีย์พระเจ้าไซเสถาธิราช เป็นไส้เมนรันบไฟฟ้าแสงตะเว็น พาเขาไปใกล้ๆกันีไปขอพรในองค์ยานี่นาะไปขอพรแล้วบ่บักแหงๆเลยหักได้ปะบุรียินดอกป่ใกล้ๆเกือบสามีเมตรอันนี้เป็นฐานขึ้นมาฐานขึ้นมาอีกฐานหนึ่ง แล้วก็เป็นเป็นเดินอ้อมห้อมเป็นเดินอ้อมหอม้อมนะ <c oughs> มีทางลงอันทางนั้นก็เป็นร้านอกีกแล้วเขาจะขึ้นขัน้นไหนทางนี้โอ้โหเขาขึ้นขึ้นขนาเลยนี่ นี่เป็นการขวดแต้มนนเนาะซิเ็นหีดของประเพณีของสาวแข่งอัตืปือนี่แหละหรือของเลาาแข่งอัตืปือของเลาาอันเดียวกันเนาะดูขานี่ก็มีโอ้เจ้สมัยตะกี้ ประเทศลาวรัน่นสร้างเนี่ยไม่หลายสร้างหลายสร้างลากไม่เนาะและ้วก็เขียนพระหนาะนี่พุทธศาสนาคุปปาาาบาประสนใส่บาตยำเศร้านี่เป็น,ปนหอของพระแก้วโอ้มันกับออกขึ้นไปเลยไปบ๋งใกล้ๆฮะเดี๋งใกล้ๆ วันนี้มาสการเจ้าชายเสถาสูงเอาบนหอบตัวเลยมันบอกจะแจ้งไปไหนเพราะว่ามันเต็นสาวเลย หาหงมมันมีฐานฐานวางหูปั้นเนาะฐานวางหูปั้นเลยกะก่น <c oughs> อนหยาดเดอลูกหลานขอนทายสวมความงามอิ่งยลิบของขามเจ้าไซสิทธา ้าเป็นวงเวยนขึ้นสิแจ้งดีอันนี้มันประวัติ่อยงเจ้าเสิษฐาธิราชประสูตรเมื่อปี กับสงางีมเมียเดือนเสียงอ่านลงไปเองเนาะโอเคโอเคจะได้กลับได้ไดบัตรนี่โอ้ยืนอยู่อ่านเฮ้งนี่ของฟ้ายำเศร้า วดงามเนาะวดงามหลายวดงามหลายสร,าส,ราสร้างสร้างสร้างศึกสร้างแก้วสร้างแก้วสร้างคำหลังจากอันอขอเขาออกกำลังกายเงื่อไหล่ใครย่อยนะ แลนตอนเศร้าแลนแต่ตอนเศร้ามาแล้วแต่เมืนน่อนีวันที่เส้าสองถึงครบหอบสองเดือนแล้วที่เอารุดน้ำหนักเะ,ะสิมสัชร์น้ำหนักให้เบิ่งว่าสองเดือน่านม้านี่เขาลดสามารถลดน้ำหนักได้จากกิโลเนาะคือว่าจากกิโลนี่เห็นบ่เสื้อตัวเก่า เกือบเกืบอบเหมือนเกาเฮ้าสีสั่งให้เบิรงว่ามันสิลงกิโลตอนวันที่สองสองเดือนแล้วแมนอยู่ร่อยกับหาโลเนาะเดี๋ยวนี้เขาจะก,กิโลไปเบิรงนกันมือกล้องกูอยู่เรียกว่าตั้งกล้องไทยแล้วจ้งสีซุม่มออกเบิรอเดิมมันจะหากกโลร่ลอยกับหาโล,ล 9กกิโลเกกิโลเต็มตะกี้แี่มันบอสามารถนั่งย่งย่อซีได้เนาะอันนี้สามารถนั่งย่งย่อได้แล้วเก้าสกิโลหมายวามว่าน้ำหนักลงอยู่15กกิโลต่อสอเดือนเนะแล้ยังอีก4เดือนอีก4เดือน จะสามารถลงได้อีกบ่อ15กิโลลองเบิงนะ่งเนาะเพราะว่าเขาเขาว่ากันได้หรือว่าแผนห้านมันมนกเดือนต่อ30กิโลจากรอย10กิโลให้ย,ยังเหลืออยู่อันนาเจ็ดิห้ากิโลเซ่ได้บ่ลองเบิ่งเพรว่าอันน่ะเบิบ่งความตุยความจอยโดยรวม กันยังมีแต่มันจะแหลวขึ้นหน้าทองก็มีกันแต่แต่มันจะแหลวเนาะลงนงเนี่ยแหละได้เอาเดี๋ยววัดหอมมามามาวัดแขนจะลงอ่าลองติดตามเบิ